พี่พศครับ เล่นปลาฉลามทั้งเกมหน่อยครับ แม่เป็นหัวข้อที่มีคนขอเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ขอก็มาขนาดนี้ผมจะปฏิเสธได้ยังไงล่ะใช่ไหม ผมนี่แต่งตัวรอเลยนะครับ หมวกฉลาม ห่วงยางฉลาม รองเท้าฉลาม คู่หูฉลาม เอฟเฟกต์ฉลาม Baby Shark จึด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  Baby Shark จึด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  มาเริ่มที่ชิ้นแรกครับ เป็นกระเป๋าฉลามปากกว้าง ดูดทะลุมิติ เวล 321 หน้าตาประมาณนี้ กล่องศพฉลามเมทัลจอ ร่มฉลามโบยบิน airboard ฉลามบุก รถเนี่ยผมหาเจอคันเดียวก็คือบิ๊กฟุตและก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นฉลามด้วยหรือเปล่านะ คือมันมีเขี้ยว มีครีบ เอาเป็นว่าอนุโลมให้เป็นฉลามละกัน
Okay.
โปรไฟล์ฉลาม แบนเนอร์ฉลาม ตราไม่มี เพลงไม่มี แต่เดี๋ยวผมลองให้ฟังแทน ฉลามมันชอบงับคุณ ส่วนผมนะก็ชอบคุณงับ skin ปืนฉลามกระบอกแรกที่นึกถึงก็คงต้องเป็นสกาเมกาโลดอนนะครับ เมกาโลดอนเนี่ยเป็นฉลามที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะ ยุคไดโนเสาร์เลย ฟาร์มาร์ Shark Attack นี่เป็นรูปฉลามบนปืนมีสมอด้วย XM8 สงกรานต์เป็นธีมสงกรานต์แต่มีฉลามออกมาไล่งับคน ลูกซองยาว Shark Attack อันนี้ซีรีส์เดียวกับฟาร์มาร์เลยนะ อาวุธประชิดผมหาไม่เจอเลย ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ หมัดก็ไม่มี ระเบิดฉลามบุก เวลาเขวี้ยงไปจะมีฉลามน้อยพุ่งขึ้นฟ้าแบบนี้ ice wall ฉลามจากซีซั่นล่าสุด นี่ ฉลามแยกเขี้ยวยิงฟันตาแป๋ว ส่วนท่าเต้นมี 2 ท่าก็คือท่า Shark Guard จากปืนฉลามแดงเวล 7 กับท่า Baby Shark นั่นเองนะครับ โดยรวมนะครับ เซตเนี้ยผมให้คะแนนความครบอยู่ที่ 4 ดาวเลยนะ เรียกได้ว่าคะแนนเกือบเต็มเลย ซึ่งถ้าจะเอาให้เต็ม 5 ดาวนะเหรอ ก็น่าจะต้องมีอาวุธระยะประชิดด้วยนะครับ หรือไม่ก็นี่เลยฮะโทปัสตัวละครใหม่ระดับ 5 ดาว limited จากฮงไคสตาร์เรลเป็นเด็กน่ารัก ผมสีเงิน เก่งด้านการค้า มีสัตว์เลี้ยงเจ้านัมบี้ที่จะออกมาช่วยสนับหนุนการโจมตีด้วยนะ ก็เป็นตัวละครประเภทไฟซึ่งเด่นเรื่องการสร้าง damage กับเป้าหมายเดียวนะครับฮงไคสตาร์เรลเป็นเกม RPG แฟนตาซีตะลุยกาแล็กซี่ เกมใหม่จาก HoYoverse นะครับ เกมนี้เราสามารถเดินทางไปยังดาวต่างๆ ในฐานะผู้บุกเบิกจักรวาลเลยนะ ได้ออกนอกโลกเลยนะครับ ตัวละครเนี่ยก็มีให้เลือกมากกว่า 30 ตัว แต่ละตัวก็มี story มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ การเล่นจะเป็นแนว turn-based ที่เข้าใจง่ายนะครับ เล่นฟรีข้ามแพลตฟอร์ม เล่นได้ทั้งบน PC และมือถือเลยนะ ปัจจุบันนี้ก็ได้ไปเปิดตัวบนเพย์ช่องทางหนึ่งด้วยนะครับ โดย patch ใหม่ 1.4 จะมีกิจกรรมแนวรบอิตาเลียม ซึ่งสามารถนำ monster มาสู้กันได้ด้วยนะ และสิ่งที่จะตามมากับเนื้อเรื่องใหม่ของ b l o Box ก็คือพื้นที่ใหม่อีก 2 แห่ง Pillar of Creation กับ O Weapon Testing Ground นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเกมเขาแจกวาร์ปฟรี 10 ครั้งอยู่ด้วยนะครับ แค่ล็อกอินเข้าเกมครบ 7 วันก็รับกันไปเลย และเพียงคุณผู้ชมเอาโค้ดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ไปกรอกก็รับของรางวัลในเกมไปได้เลยนะฮะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14